ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
นายณัฐธนพล ปะจีน เกิดเมื่อวันที่ 30 กรกฎาคม พุทธศักราช 2527 ปัจจุบันอายุ 37 ปี 7 เดือน ประวัติการศึกษา วุฒิการศึกษาสูงสุด การศึกษามหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยบูรพา จังหวัดชลบุรี เริ่มรับราชการในวันที่ 6 ตุลาคม พุทธศักราช 2551 รวมระยะเวลาการปฏิบัติราชการเป็นเวลา 13 ปี 4 เดือน ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ระดับผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหนองปรือน้อย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรีเขต 1 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ นายณัฐธนพล ปะจีน ปฏิบัติตนเป็นต้นแบบของข้าราชการที่ดีอย่างแท้จริง จนเกิดผลงานเป็นที่ประจักษ์ดังนี้การครองตน ปฏิบัติตนเป็นข้าราชการที่ดีอยู่เสมอ ปฏิบัติตนตามคุณธรรมจริยธรรม ปฏิบัติตามหลักจรรยาบรรณวิชาชีพ อุทิศตนให้กับทางราชการ มีความกตัญญู นอกจากนี้ยังยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในการดำรงชีวิตประจำวัน โดยส่งเสริมการจัดกิจกรรมเศรษฐกิจพอเพียง และพัฒนาทักษะอาชีพให้แก่นักเรียนการครองคน ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผู้ร่วมงาน มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี มีน้ำใจ ให้บริการด้วยความเสมอภาค ด้วยความเต็มใจ และเป็นที่ยอมรับในสังคม เข้าร่วมงานสัมพันธ์ชุมชนอยู่เสมอ นอกจากนี้ยึดหลักความสามัคคีในหมู่คณะ และส่งเสริมให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการพัฒนาโรงเรียน เช่น การเชิญปราชญ์ชาวบ้านเข้ามาให้ความรู้กับนักเรียน การจัดประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขอความร่วมมือจิตอาสาในชุมชนเข้ามาพัฒนาโรงเรียนในโอกาสต่างๆ เป็นต้น การครองงาน มีความตระหนักเสมอว่าจะต้องมุ่งมั่นปฏิบัติงานเพื่อตอบแทนคุณแผ่นดิน มุ่งพัฒนาคุณภาพการศึกษาของผู้เรียน บริหารงานสอดคล้องกับขนบธรรมเนียม อัตลักษณ์ และความโดดเด่นของชุมชน โดยรูปแบบการบริหารแบบไทยพวนโมเดล เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา วิธีการแห่งศาสตร์พระราชา เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน ทำให้การบริหารจัดการศึกษาของโรงเรียนบ้านหนองปรือน้อย ได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่าย และสามารถแก้ปัญหาและปฏิบัติงานในภาวะที่มีข้อจำกัดได้อย่างมีประสิทธิภาพ การปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรม ปฏิบัติตนตามมาตรฐานทางจริยธรรมของข้าราชการพลเรือนอย่างเคร่งครัด โดยยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศอันได้แก่ สถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ รวมกันจัดกิจกรรมที่แสดงถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันหลักของประเทศ เป็นประจำทุกโอกาสและทุกปี ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี และอบรมสั่งสอนศิษย์ให้มีจิตสำนึกดีเสมอมา ผลงานที่เป็นประโยชน์ต่อราชการและสังคม โครงการเสริมพลังบวร สร้างสังคมคุณธรรมนำการพัฒนา สู่สถานศึกษาและสังคมอยู่เย็นเป็นสุข นายณัฐธนพล ปะจีน เล็งเห็นถึงความสำคัญของการสร้างสังคมคุณธรรม ยึดหลักการบริหารแบบมีส่วนร่วม ผ่านกลไกความเข้มแข็งของพลังบวร สร้างความเข้มแข็งจากภายในสู่การพัฒนาสู่สถานศึกษา ส่งผลให้ได้รับรางวัลดีเด่นดังนี้ โรงเรียนบ้านหนองปรือน้อย ได้รับรางวัลโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำรุ่นที่ 12 ปีการศึกษา 2564 ระดับประเทศ รางวัลสถานศึกษาพอเพียง ประจำปีพุทธศักราช 2560 ระดับประเทศ รางวัลสถานศึกษาที่มีระบบและกลไกการบริหารจัดการคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษาเพื่อการประกันคุณภาพ IQA Award ระดับดีเด่น ประเภทสถานศึกษาขนาดเล็ก ระดับเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลโรงเรียนคุณธรรม สพท.ระดับ 2 ดาว ประจำปีพุทธศักราช 2560 โรงเรียนบ้านหนองปรือน้อย ได้รับรางวัลเสมาปปส.ประเภทผลงานดีเด่น ระดับเงินโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา 2561 นายณัฐธนพล ปะจีน ขับเคลื่อนการดำเนินงานตามหลักนปน.วัฒนธรรมองค์กรของโรงเรียนบ้านหนองปรือน้อย นำการเปลี่ยนแปลงสู่โรงเรียนบ้านหนองปรือน้อย มีการระดมเงินทุนจากหลายภาคส่วน มาพัฒนาโรงเรียน อาทิเช่น การทอดผ้าป่าสามัคคี เพื่อแก้ปัญหาการขาดแคลนครู เพื่อพัฒนาห้องเรียนระดับปฐมวัย การบริหารงบประมาณเพื่อแก้ปัญหาอาคารเรียนที่ถูกน้ำท่วมเป็นระยะเวลานาน กลายเป็นห้องประชุมขนาดใหญ่สำหรับโรงเรียนและชุมชน พัฒนาโรงอาหารที่มีมาตรฐาน ถูกสุขลักษณะที่ดี สร้างโดม เพื่อแก้ปัญหาไม่มีพื้นที่จัดกิจกรรมในร่ม รางวัลประกาศเกียรติคุณ รางวัล 10,000 คุรุชนคนคุณธรรม ประเภทผู้บริหาร ระดับดีเยี่ยม เหรียญทอง รางวัลผู้บริหารต้นแบบระดับเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลผู้บริหารดีศรีมหาโพธิ์ การปฏิบัติงานที่กล่าวมานั้น ยึดในปณิธานความดีที่ว่า ยึดมั่นในความดี มีความซื่อสัตย์ ปฏิบัติงานบริหาร บริการดุจญาติมิตร มีจิตอาสา เป็นข้าราชการที่ดีของแผ่นดิน